ฮึบ หนีไปคนละทาง ไอ้ลุงตายไปไอ้หมูไม่เอาไม่เอา โอ้ยโอ้โห โอ้ไปหมดมั่วเลยโอ้โหทีนี้ยับยับ โอเคครับสวัสดีทุกคนด้วยนะครับอยู่ผม Uke-Uke นะครับผมในเกม miniworld Block Art กันอีกแล้วนะครับผมวันนี้นะผมจะมารีวิว map ที่ชื่อว่า Break Through the Zombie นั่นเองนะครับผมเรามาเล่นกันเลยดีกว่านะครับผมรู้สึกว่า map ซอมบี้ในเกมนี้มันจะค่อนข้างเยอะมากๆเลยนะโอเคมาเดี๋ยวผมจะพาไปดูกันนะครับผม คืออันนี้นั่นเองนะครับผมไปเลย Break to the Zombie นะครับผมเป็น map ที่ให้เราผ่านภารกิจไปเรื่อยๆนะครับผม ไม่ใช่ผ่านภารกิจผ่านด่านตะลุยด่านไปเรื่อยๆนะครับระหว่างทางก็จะมีซอมบี้มากัดกินเรานะครับผมเราก็แค่ฝ่าด่านไปจะฆ่าหรือไม่ฆ่าก็ได้นะครับแต่ว่าก็เดินผ่านด่านไปเรื่อยๆนะครับผมโอเคมาถ้าพร้อมแล้วทุกคนก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับผมโอเคมาเราไปลุยพร้อมๆกันเลยดีกว่ามาดูกันว่าผมจะเล่นได้ถึงไหนนะครับผม Chapter 1 เมืองอวสานโอ้นี่เมืองทั้งเมืองกลายเป็นเมืองที่แบบมีซอมบี้นะครับผมก็เป็น skin ตัวละครธรรมดานะแต่ว่าเขาวิ่งมาจู่โจมเราแบบนี้อุ้ยจะตาย มาถึงกูก็ตายเลย สุดยอดจริงๆเลยนะกระสุนเรามีจำกัดนะครับทุกคนเราแนะนำว่าให้ค่อยๆใช้นะครับผม ไม่ต้องรีบใช้นะเดี๋ยวระหว่างทางมันจะมีของให้เก็บหรือเปล่าโอ้ยโอ้ยโอ้โหถ้าเรางกกระสุนก็จะโดนซอมบี้ไล่ตบตายเหมือนกันนะเราต้องเลือกทางดีๆนะทุกคนอ๋อย โอเคปืนนี้สามารถตายโอ้โหแล้วซอมบี้มีแบบค่าสถานะด้วยมีตัวใหญ่5 นัดตาย โอเค ไปต่อ ตรงนี้ยังไม่มีอะไร เยอะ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 ไปก่อนผิด เฮ้ยไอ้นี่วิ่งเร็วโอ้ย ไอตัวผู้หญิงวิ่งเร็วมากทุกคนยิงแม่งเลยนี่เลย ฮึบ ตัวใหญ่มันค่อนข้างโหดต้องฆ่ามัน โอเค ไปต่อได้ทุกคนรีบไปรีบไปโอ้ยโอ้โหโอ้โหเยอะจัดเยอะจัด โอ้ยมันมีตัวที่ทำให้เราตีแล้วแบบเดินสลับทางสลับทิศด้วยนะครับถ้าเราตายเนี่ยกระสุนเราจะดีไหมไม่น่ารีนะทุกคนผมเห็นว่ามันเป็น38นะเดี๋ยวผมจะลอง เล่นไปสักแป๊บหนึ่งแล้วก็ถ้าตายแล้วเกิดใหม่เนี่ยมันไม่ใช่38แสดงว่ามันรีให้นะฮะกินอันนี้ครับบวกความเร็วเว้ยนี่มีกล่องโอ้มีระเบิดนี่เอง เฮ้ยเดี๋ยวอ๋อว่าแล้วทำไมเราตายนี่ทุกคน มันมีชุดให้แต่เราไม่ได้ใส่โง่จริงไปถือหน้าไม้ไปแล้วกัน ในกล่องมีธนูนะฮะเอ้ยไม่ใช่มีธนูมีระเบิดนะเพราะมันออกันอยู่ตรงนั้นอะช่างมันแล้วกันนะ ช่างไม่ได้แล้ววะช่างไม่ได้แล้ววะช่างไม่ได้โอ้ยโดนลุม เอานี่ไปกิน เอานี่ไปกินตายไปด้วยกันนี่แหละ ไม่ตายเลยเดี๋ยวนะ มันน่าจะอยู่กันตรงแถวๆข้างหน้าปะ นี่เนี่ย หัวไปแล้ว ป๊าด อุ้ยกลับทิศอีกแล้วไปฮะไปฮะ อย่าให้ชนเผ่าตีแล้วกลายเป็นหมูนะ อ้า พูดไม่ทันขาดคำโอ้ยโอ้โหทำไงวะ ต้องสู้เหรอวะ ต้องสู้เหรอวะไม่งั้น เราจะไม่ผ่านนะทุกคนนะมาดิจัดมา ไอตัวกลับทิศเนี่ยร้ายกาจที่สุด ต้องรีบฆ่า ไอ้นี่ด้วย ไอหมูไม่เท่าไหร่ โอเค ฆ่ามาได้ประมาณหนึ่งแล้วนะ กระสุนเหลือเท่าไหร่เนี่ย17 นัดโอ้ย โอ้ย โอ้ย โอ้ยเยอะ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 จัดเยอะเยอะเกินไป โอ้ยอุ้ยตีกับทีมันตีเราไอ้ลุงแก่ไม่เนาะฉันจะไม่ยอมแก ไอ้กล่องของขวัญเนี่ยเอาเลเวลมาทำไมอ่ะ ไม่รู้นะ แต่ช่างมาเถอะไปดีกว่า นี่อยู่ใกล้รีบตีรีบไป ปึ๊บ ปึ๊บรีบไปรีบไปรีบไปรีบข้ามไปโอ้โหเยอะจัดเยอะจัด ยิงตัวที่ จำเป็นต้องยิงก่อน โอ้โห ตายยากจัด หน้าไม้หน้าไม้เอาไม่เข้า หน้าไม้เอาไม่เข้าโอ้ย มามา <laughs> หมูกัดเป็นหมูแล้วกันโอ้โหวิ่งใหม่โอเคไปคราวนี้ขอแบบจริงจังเลยนะทุกคน ไปครับติดอะไรวะ โอเคไปได้ ไอ้นี่ไม่ได้ไอ้นี่ต้องฆ่าว่ะ ฮึบ หนีไปคนละทางไอ้ลุงตายไปไอ้หมูไม่เอาไม่เอา โอ้ยโอ้โห โอ้ไปหมดเลยมั่วเลยโอ้โหทีนี้ยับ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  โอ้ยได้อยู่มั้ง โอ้ยโอ้ยตรงนั้นมีกล่องตรงนั้นมีกล่อง โอ้ เปิดไม่ได้ โอ้เยอะจะจัดน้องฝ่าไปยังไงวะเนี่ยไปแบบติดเทอร์โบ speed run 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 ไปเลยไปเลยวู้ฮู้ ไม่สนใจแล้วนี่แน่มันไปอยู่ฝั่งนู้นหมดเราวิ่งฝั่งนี้ครับโอ้โหมันเยอะเกิน เยอะจัดเลยอ่ะเฮ้ยข้างหน้าเป็นจุด save ว่ะ โอ้ยโดนตีถึงจะโดนตีแต่ก็ไม่เป็นไร ฮึบ chapter 2ป่าไม้มรณะ แล้วไง I don't care โอ้ยโอ้ย I don't care I จะ don't care ไม่ได้ ไม่ได้ ไอ้นี่ตัวอันตราย ว้าว ไม่ได้ดิ ไม่ได้ดิ ไม่ได้ จะมาตีกันอย่างนี้มันบ่ใจนะรีบไปเร็ว เรากินเสริมพลังเราก็วิ่งฝ่าไปเราไม่ต้องยิงมาแล้วซอมบี้ล่ะ วิ่ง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 โอ้ยโหไอ้นี่มันง้างเราทัน โอ้มันง้างเราทันคือจบเลยอ่ะโอ้ยชิบหายอะไรวะเนี่ย อ้าวหลุดมาตรงนี้ได้โอ้ยนี่ไงตู้ save ขอ save ก่อนขอ save ก่อนขอ save ตายเลยเพื่อนเต็มที่ ไปแล้วโอ้ย ไอ้ลุงนี่ ถือว่าฝีมือพัฒนาไปไกลขึ้นโอ้ยโดนตีไปหนึ่งทีไม่เป็นไร โอ้ยโดนสองทีไม่เป็นไร วิ่งไปวิ่งไป มึงอะ เอาไปเลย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 เอาไปเดี๋ยวนี้ ชั้นสองเป็นอะไรที่ต้องเคลียร์ กระสุนหมดโอ้ my god เดี๋ยวจะลูกธนูโอ้โหโอ้ my god โอ้ my god โอ้ my god กระสุนสไนหมดแล้วโอ้โหต้องใช้ลูกธนูเหรอไปก่อนฮะ เฮ้ยมันตีกูทันได้ไงวะ งงมากเลยนะ รีบไปดีกว่าครับ อย่าไปใส่ใจ ไปฮะไปฮะ อุ้ยอุ้ยเยอะจัดเยอะจัด มาดิครับมาดิครับโอ้โห แข็งแกร่งกันเหลือเกิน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 มาดิครับ มาดิครับ เออ ไอตัวนี้ไม่เห็นเราฆ่าไม่ได้ตรงนี้ ฆ่ามันตั้งแต่ตรงนี้เดี๋ยวมันจะเป็นภาระกับเราในอนาคต เฮ้ยเขาไม่เป็นไรเลยอะ เฮ้ยใครตีตกลงมา มึงนี่เองไอ้ลุง ไปเลยจ้า อุ้ยไฟไหม้ ผมว่ายากแล้ววะ ผมว่ายากแล้ววะ เฮ้ยตรงนี้ได้อยู่ โอ้ยหล่นโอ้ยหล่นโอ้ my god ไม่เป็นไร ใช้ความสามารถในการโกย โกยแล้วจ้าโยมจ้า อุ้ยอุ้ยระเบิดอ้าว เรียบร้อย เปิดทางได้แล้วแต่กู ต้องไปใหม่สินะ หล่นหล่นหล่นแล้วทำยังไงรีบไปดิครับรออะไร โอ้ยจบละ โอ้ยโอ้โหเยอะจัดเลยดงโอ้โห ดงต้นไม้นี่คือแบบเป็นล้านตัว กินกันนะฮะ ไปแล้วฮะผมไปแล้วฮะผมไปแล้วผมไปแล้วอย่ามายุ่งกับผม อย่ามายุ่งกับผม ข้างหน้ามีจุด save อย่ามายุ่งกับตูนะเฟ้ยแล้วกูไปไงเนี่ย แม่งเอ้ยคือแบบว่าทางน่ะ ระเบิดเป็นผุยผงแล้วเราไปต่อไม่ได้ ต้องเอาบล็อกไปวาง ดูชิบหายโอ้ยกลายเป็นหมู โอ้ยแล้วโอ้ยแล้วโอ้ยกลายเป็นหมูเนาะ เดี๋ยวมึงโอ้โหโล่งโจ้ง ไปแล้วครับไปแล้วครับ ฮึบ ฮึบโอ้ยกลับทิศกลับทางสถาบันหลงทิศหลงทางแห่งประเทศไทย ไม่ใช่อะไรก็ไม่รู้เนี่ย ไปเร็ว ไป ยากจังวะ มันยากตรงกระสุนมึงหมดด้วยนี่แหละ สู้ใครเขาไม่ได้มีแค่ธนู โหธนูว่าจะยิงออกแต่ละนัดแถมเบ้าจะหัก เฮ้ยตรงนี้ วางบล็อกไม่ได้ วางบล็อกมันไม่ให้วางบล็อก ชิบหายแล้วไปไงอ่ะ มันระเบิดอย่างนี้โอ้ my god ทุกคนครับ ทุกคนคิดว่า พี่ควรพอเท่านี้ไหมครับ <laughs> แล้วไม่ไหวแล้วจริงๆว่าหัวร้อนว่ะถ้าใครคิดว่าแบบตัวเองผ่านแล้วเล่นแล้วก็ ลองเอามาแชร์ให้ดูหน่อยนะครับว่าแบบด่านต่อไปเป็นไงพี่ไหวแค่นี้จริงๆว่ะ พี่แบบหัวร้อนมากอะทุกคน นะโอเคครับผมยังไงก็ชอบกดไลค์กดแชร์กด subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับผมแล้วก็เกม miniworld Block Art เนี่ยมีให้โหลดฟรีทั้ง iOS และ Android นะครับผมก็เข้าไปโหลดกันได้เลยนะฮะในวันนี้ก็ฝากด้วยนะครับผมสำหรับเกม miniworld Block Art นะครับผมนะ โอเคไปแล้วนะครับ บ๊ายบาย